วิธีการใช้นะคะตัวครีมรีสกินขนาด 3ML นะคะบำรุงครีมที่เราใช้เป็นประจำอยู่แล้วอะค่ะเข้าไปนะคะเสร็จแล้วอะคะ่ะก็ใช้ในส่วนของรีสกินนะคะตรงไหนที่มีปัญหาริ้วรอยนะคะต่างๆก็ทาได้เลยนะคะส่วนของมยโยมอะคะ่ะมีปัญหาตรงนี้นะคะ,ะเดี๋ยวเรามาเช็ดกันเลยอันนี้นะคะดินตัวนี้ออกมานะคะนี่ค่ะอ,อันนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็ใช้ตรงนี้ค่ะดันตรงปูดตรงนี้ค่ะขึ้นไปนะคะนี่ค่ะก็จะมีตัวครีมออกมาเสร็จแล้วก็ใช้นิ้วนะคะแต้มครีมลงไปแห้งแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ3นาทีนะคะแล้วก็เนี่ยค่ะไม่เป็นคราบนะคะแล้วก็แต่งหน้าได้ตามปกติเลยนะคะ นี่ค่ะเสร็จแล้วนะคะเมื่อเราทาเสร็จแล้วใช่ไหมคะเราก็ใช้ตรงนี้นะคะเนี่ยค่ะฝาตรงนี้ปิดเข้าไปเนี่ยค่ะก็เป็นที่เรียบร้อยตรงนี้นะคะทาเสร็จแล้วอะคะ่ะไม่ต้องแช่ตู้เย็นนะคะเก็บไว้ในอุณหภูมิห้องปกติได้เลยนะคะลองดูค่ะถ้าอยากหมดปัญหาในเรื่องของดิ้วรอยตินกาล่องแก้มล่องหน้าผากนะคะควรที่จะใช้นะคะบำรุงผิวหน้าจ้า